ณ ริมบึงลึกที่ใครหลายคนอาจมองข้าม มีเสียงลมหายใจเล็กๆกำลังก่อเกิดอยู่ใต้ผิวน้ำที่นั่น เรื่องราวของกบน้อยกำลังเริ่มต้นขึ้น ถ้าเจ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคืนที่ปู่เล่า ฟังต่อเลย กบน้อยผจญภัยตอนที่1 กำเนิดจากไข่ ทุ่งหญ้าที่มีละอองหมอก บึงกว้างสะท้อนแสงเช้า ใบดอกบัวลอยลู่ตามลม ใต้น้ำเห็นไข่กบกลุ่มหนึ่ง ลอยนิ่งแผ่วเบาอยู่ใต้เงาใบบัว ไข่กบฟองหนึ่งเริ่มสั่นไหว แสงเรืองเบาๆ คล้ายมีพลังบางอย่างอยู่ภายใน การเกิดของกัน เสียงหัวใจเต้นเบาๆ ดังในความเงียบ ปุ๊ก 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 ลูกอ๊อดตัวน้อยเริ่มขยับเบาๆ พลิกตัวเล็กน้อย แสงจากด้านนอกไข่แทรกเข้ามาทำให้เห็นเงาร่างของลูกอ๊อดชัดขึ้น เขายังไม่มีชื่อ ไม่มีแม้แต่ความเข้าใจว่าตัวเองคือใคร มีเพียงเสียงหัวใจที่บทว่า เขาพร้อมจะลืมตา ไข่แตกแผ่วเบา เปลือกใสค่อยๆฉีกออก ลูกอ๊อดสีเทาหม่นลอยตัวอย่างช้าๆ เสียงน้ำพุ่งเบาๆ ฟองลอยขึ้นผิวน้ำ โลกใหม่ของกบน้อย ลูกอ๊อดว่ายน้ำอย่างงุ่มง่าม ผ่านใต้น้ำที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เช่น แมลงน้ำ ลูกหอย ฝูงปลาตัวเล็กๆ ลูกอ๊อดสังเกตทุกอย่างด้วยตาโตๆอย่างตื่นเต้น ว้าว มันคืออะไรน่ะ ลมเย็นๆนี้คืออะไร ทำไมมันลูบตัวเรานุ่มจัง ลูกอ๊อดว่ายชนกับปลาตัวหนึ่ง เด้งกลับมาอย่างมึนๆ โอ้ ขอโทษนะ นายคืออะไรหรอ ปลาน้อยตอบ ฉันคือลูกปลาสลิด เจ้าเพิ่งฟักสินะ น่ารักจัง ลูกอ๊อดหัวเราะเขินๆ เราชื่ออะไรดีล่ะ ปลาสลิดยิ้ม แล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเรียกนายว่ากันดีไหม เหมือนเสียงน้ำกระทบกัน แบบเบาแต่มีพลัง กันยิ้ม กัน ชื่อของเราหรือ กัน แสงอาทิตย์แรกสะท้อนเป็นสายๆ ราวกับเชิญชวนให้เริ่มต้นการเดินทาง เสียงปู่หาง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของกบน้อยที่ยังไม่มีขา แต่หัวใจของเขากำลังเดินทางไปไกลกว่าที่บึงเล็กๆนี้จะจินตนาการได้